สวัสดีค่ะผู้ฟังทุกท่าน ขอต้อนรับสู่ช่องนิยายเสียง บ้านนิยายศรีมาลา ก่อนไปฟังนิยาย ฝากกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ผู้เขียนด้วยนะคะ เสน่หา ชั่วคืน บทประพันธ์โดย เรย่า ให้เสียงโดยศรีมาลา ตอนที่ห้า นิโคลัสไม่ปล่อยให้เธอได้มีโอกาสโต้แย้งนาน เขาประทับจูบรุนแรงกับกลีบปากนุ่มอย่างบันดาลโทสะ อยากสอนบทเรียนบางอย่างให้เธอบ้าง เพื่อวันข้างหน้า คุณนายแบรนดอนจะได้ไม่กล้าขัดใจสามีบ่อยๆให้อารมณ์เสีย บางทีสัมผัสอันอ่อนหวานแผ่วเบา อาจทำให้เธอลืมเลือนได้ง่ายดาย เขาจะสอนบทเรียนรักครั้งใหม่ให้เธอจดจำไปอีกนาน ร่างเล็กถูกแบกขึ้นบ่ากว้าง นิโคลัสรู้สึกได้ว่าเธอผอมเพรียวกว่าเมื่อสี่ปีก่อนมากจนตัวเบาหวิว หญิงสาวดิ้นรนต่อสู้อยู่บนไหล่นาทว่ากลับถูกฝ่ามือยายเตียงไม่จริงจังนัก ราวกับว่าเขากำลังหยอกเย้าเธอเล่น ปล่อยฉันลงนะ คนบ้า ฉันจะฟ้องคุณย่าให้สั่งคนมาเล่นงานคุณ ก็ดี ให้คุณย่าคุณรู้เรื่องของเรา คุณจะได้ไม่กล้าปฏิเสธจะแต่งงานกับผม ต่อให้โลกนี้เหลือผู้ชายแค่คุณเพียงคนเดียว ฉันก็ไม่แต่ง โอ๊ย เจ็บนะ คนบ้า นิโคลัสวางร่างมีนาลงบนพื้นหญ้าใต้ต้นไม้ใหญ่ แม้จะไม่แรงมากนัก ทว่าก็ทำเอาเธอรู้สึกจุกไปเหมือนกัน จนหญิงสาวต้องหยุดนิ่งสักพัก ผู้ชายบ้า ชอบใช้ความรุนแรงกับผู้หญิง ไปตายเลยไป ฉันเกลียดคุณ ไม่เอานะที่รัก ไม่น่ารักเลย ไล่ผัวไปตาย คุณก็เป็นม่ายสิครับ บอกแล้วว่าฉันไม่ใช่เมียคุณ หูแตก ฟังภาษาคนไม่รู้เรื่องหรือไง คนบ้า ไปเลย เดี๋ยวก็รู้ว่าเป็นหรือไม่เป็น พื้นหญ้านี่ก็ไม่เลวนะครับ เปลี่ยนโลเคชั่นมั่ง มีนาเห็นแววตาหื่นกระหาย ชายชัดอยู่ในดวงตาสีฟ้าอ่อน กลัวจนลนลาน คลานหนีเพื่อเอาตัวรอด ทว่าข้อเท้าเล็กก็ถูกฉุดเอาไว้ จะหนีไปไหนซินเดอเรลล่า มาทบทวนความจำกับเจ้าชายหน่อยเป็นไง สี่ปีระหว่างเรามันคงนานเกินไป เมียถึงจำผัวไม่ได้ ร่างของคนที่พยายามหนี ถูกจับตรึงกับพื้นหญ้านุ่ม ข้อมือทั้งสองข้างถูกล็อกไว้ข้างลำตัว เธอใช้สองขาที่ยังเป็นอิสระต่อสู้ขัดขืน ทว่ากลับถูกลำขาแกร่งทับเอาไว้แน่น ร่างกายแทบขยับเขยื้อนไม่ได้ ใบหน้าของคนที่ชอบบังคับ โน้มลงมาใกล้ จนปลายจมูกโด่งแทบจะชิดแก้มเนียน อย่าพยายามเลยที่รัก ยังไง คุณก็ไม่มีทางหนีรอดไปจากทุ่งหญ้านี้ได้หรอกครับ ถ้าคุณทำอะไรฉันเหมือนคืนนั้น สาบานได้ว่าฉันจะคะอืม เสียงของมีนาถูกกลืนลงคอจนเหลือเพียงเสียงอู้อี้ได้ยินไม่ชัด เมื่อเรียวปากหยักสีสดสัมผัสกับริมฝีปากของเธอมีนาต่อสู้ขัดขืนทว่าความพยายามดูจะไม่เป็นผล เมื่อถูกคนมากโดยชั้นเชิงในเกมรักหลอกล่อด้วยจุมพิษยั่วยวนใจ มีนาหยุดนิ่งเรี่ยวแรงที่ขัดขืนหดหายภายในใจของเธอร้องตะโกนสั่งให้ต่อสู้เขาอย่างสุดกำลังทว่าร่างกายมันกำลังทรยศ สัมผัสของเขาราวมีมนต์สะกด มันทำให้เธอควบคุมตัวเองไม่ได้ รู้สึกประหนึ่งว่าร่างกายโหยหาเขา อ้อมกอดอันอบอุ่นทำให้รู้สึกปลอดภัยสัมผัสอ่อนโยนทำให้ลืมฝันร้ายในวัยเด็ก แม้เธอจะเคยได้รับสัมผัสนี้จากคุณย่าทว่ากับเขามันช่างแตกต่างนิโคลัสรับรู้ถึงปฏิกิริยาตอบสนองจูบดุเดือดในคราแรกจึงกลับกลายเป็นจูบนุ่มนวลราวขนนกข้อมือเล็กถูกปลดปล่อยให้เป็นอิสระ เมื่อเธอไร้การต่อต้านฝ่ามือใหญ่เริ่มซุกซนไปตามส่วนเว้าส่วนโค้งอย่างถือสิทธิ์ราวกับว่าร่างแน่งน้อยที่นอนระทดระทวยตรงหน้าคือสมบัติของเขา และนิโคลัสจะทำให้มันเป็นจริง เหมือนฟ้าเป็นใจ นิโคลัสกลับมาถึงเชียงใหม่วันแรกได้เจอกับมีนาหรือซินเดอเรลล่าของเขาครั้งนี้เขาไม่มีวันปล่อยให้เธอหลุดมือไปง่ายๆเหมือนครั้งก่อนเขาจะเฝ้าเธอเอาไว้ไม่ให้คลาดสายตาต่อให้หญิงสาวขับไล่สายส่งทำท่ารังเกียจเขาเพียงใด ชายหนุ่มจะทำใจยอมรับขอเพียงให้มีเธออยู่เคียงข้างตลอดไป เธอทำให้เขากลายเป็นผู้ชายที่ลืมความเป็นสุภาพบุรุษเยี่ยงที่เคยเป็นมา ชายหนุ่มไม่เคยต้องการหญิงใดมากเท่านี้มาก่อนปรารถนาอยากครอบครองต้องการหลอมรวมเป็นร่างเดียวกับเธอปากร้อนจูบหนักๆกับลำคอละหงเสียงลมหายใจของคนตัวเล็กเริ่มหอบสั่นดวงตาสีนิลจับจ้องใบหน้าหล่อเหลา ดวงตาของเธอช่างน่าค้นหามันดูลึกลับเหมือนห้วงมหาสมุทรที่ลึกล้ำทว่าเต็มไปด้วยมนต์เสน่ห์คุณสวยมากมีนา ผมต้องการคุณ ผมรอวันนี้มาสี่ปีแล้ว นิโคลัสพูดด้วยซุ้มเสียงแหบพร่าเขาไม่อาจบังคับใจตัวเองให้หยุดต้องการหญิงสาวได้ร่างกายของเขาต้องการเธอ ทว่าประโยคคำถามระคนตัดพ้อของหญิงสาวหยุดสิ่งที่ชายหนุ่มคิดจะทำเอาไว้ คุณจะทำกับฉันเหมือนคืนนั้นใช่ไหมคะ ครอบครองฉันแล้วก็ลืมไม่มีทางที่รัก นับแต่นาทีนี้ไป ผมจะไม่ปล่อยให้คุณคลาดสายตาแต่เราไม่ได้เป็นอะไรกันคุณอย่าลืมสิคะ งั้นก็อย่าลืมสิว่าคุณเป็นเมียผมแล้วเมื่อสี่ปีก่อน คืนนั้นเป็นเพราะฉันถูกวางยาฉันไม่รู้ตัวว่าตัวเองทำอะไรน่าอายลงไปบ้างแต่ตอนนี้คุณก็มีสติดี นิโคลัสต้อนมีนาให้จนมุม เมื่อครู่ทั้งสองจูบกันอยู่นานโดยที่หญิงสาวก็สนองตอบทุกอย่างแต่โดยดีฉันไม่ชอบแบบนี้เหมือนคนไร้อารยธรรมน่าอายไม่มีคนอื่นอยู่ที่นี่ที่รัก มีแค่เราสองคน เรื่องเพศมีในทุกอารยธรรม มันเป็นเรื่องธรรมชาติ ชายหญิงแสดงความรักต่อกันเพื่อดำรงไว้ซึ่งเผ่าพันธุ์ของมนุษย์ คุณพูดเข้าข้างตัวเองฝ่ายเดียวไม่ให้เกียรติฉัน อย่าลืมสิว่า ฉันเป็นคนไม่ใช่สัตว์ ถึงจะสมสู่กับใครที่ไหนก็ได้ไม่เลือกสถานที่น้ำคำของเธอหยุดเขาไว้ได้ คนถูกต่อว่าขยับกายลุกขึ้นนั่งพิงต้นไม้ใหญ่ ดวงตาสีฟ้าอ่อนจับจ้องร่างเล็กที่กำลังปัดเนื้อตัวขยับเสื้อผ้าเข้าที่เพื่อหลีกหนีลูกตาวาวๆสีฟ้าที่ยังคงมองเธอไม่วางตา คุณผอมลง สี่ปีก่อนอวบกว่านี้แต่คุณสวยมากมีนา คืนนั้นผมไม่ทันได้เห็นหน้าคุณ คุณเลิกพูดถึงเรื่องที่ผ่านมาได้แล้วค่ะ มานานเกินกว่าจะมารื้อฟื้นถ้าคุณไม่ต้องการให้ผมพูดเรื่องที่ผ่านมา งั้น ผมจะพูดถึงเรื่องปัจจุบันและอนาคตของเราแทนนะครับ คนตัวโต ทำสีหน้าไม่รู้ไม่ชี้ราวกับว่าไม่เข้าใจเจตนาที่เธอพูด จะไม่มีปัจจุบันและอนาคตของฉันกับคุณ คุณไม่เข้าใจความหมายของฉันหรอคะมิสเตอร์นิโคลัส เรื่องของฉันกับคุณมันจบไปนานแล้ว เราไม่ควรยุ่งเกี่ยวกันอีก คุณจบแต่ผมไม่จบ คุณได้ตัวผมแล้ว ผมไม่ยอมง่ายๆหรอกครับคุณมันงี่เง่าถ้าฉันย้อนเวลากลับไปได้ ฉันจะไม่ไปที่ผับในคืนนั้นแต่เผอิญคุณไม่มีเครื่องย้อนเวลา ฉะนั้น คุณต้องทำใจมีนาที่จะมีสามีอย่างผม ฉันจะพูดกับคุณเป็นครั้งสุดท้ายว่าเราไม่ได้เป็นอะไรกัน ทุกอย่างที่เกิดขึ้นเป็นแค่อุบัติเหตุคำว่าสามีภรรยาในความหมายของฉันคือ หญิงชายที่รักกันยินยอมพร้อมใจใช้ชีวิตคู่ร่วมกันไม่ใช่แค่นอนด้วยกันเฉยๆ คุณกำลังจะบอกผมว่า คุณไม่ถือเรื่องที่นอนกับผมและลืมมันได้อย่างนั้นเหรอครับ ฉันจะถือเสียว่าทำทานให้สัตว์โลกผู้อดอยาก ชาวพุทธเชื่อกันว่าการทำทานผลบุญจะทำให้เราแคล้วคลาดจากสิ่งชั่วร้ายและคนร้ายๆ อ้อ ถ้าอย่างนั้น คุณน่าจะทำทานอีกสักครั้งนะที่รัก ผลบุญอาจทำให้คุณน่ากินกว่าเดิม เมื่อให้คำแนะนำจบ นิโคลัสก็รวบร่างเล็กขึ้นมานั่งตักทันที นี่ คุณจะทำบ้าอะไร ปล่อยฉันนะ ไอ้ฝรั่งบ้ากาม ขอบคุณที่ชมครับ รู้ไหม นอกจากผมจะบ้ากามแล้วเนี่ย ผมยังบ้ายอด้วยนะ ในเมื่อเมียชมทั้งที ผมคงต้องเหนื่อยอีกสักยกสองยก คุณมันหน้าด้าน ผู้หญิงเขาไม่ยอมยังจะมาบังคับ นี่ เลิกทำแบบนี้กับฉันเดี๋ยวนี้นะ อิตาบ้านี่ หยุดเดี๋ยวนี้นะ คุณคงภูมิใจสินะ ที่ทำให้ฉันอับอายได้ ดวงตาสีนิลมีน้ำตาเอ่อขอบตา นิโคลัสใจอ่อนยวบ น้ำตาของเธอมีอำนาจเหนือจิตใจเขา จมูกโด่งหยุดรุกรานพวงแก้ม ทว่าวงแขนยังโอบกอดเธอเอาไว้ ผมขอโทษ ที่ทำให้คุณรู้สึกแบบนั้น แต่ผมจะรับผิดชอบคุณ ฉันบอกไปแล้วว่าไม่ต้องการ ฟังภาษาคนไม่รู้เรื่องหรือไง ปล่อยฉันนะคะ ผมทำไม่ได้ ผมจะรับผิดชอบในสิ่งที่ทำกับคุณ แม้ว่าคุณจะไม่ยอมก็ตาม คุณทำอย่างนี้ทำไม หรือทำเพราะอยากเอาชนะฉัน สายตาของเธอดูตัดพ้อ ผมคงติดใจคุณมั้ง นิโคลัสกลายเป็นคนขลาดขึ้นมา ไม่กล้า แม้จะเอ่ยความในใจของตนเองให้เธอรู้ ว่าเขารักเธอ เชื่อว่าถึงพูดไปหญิงสาวคงไม่เชื่อ เพราะแม้แต่ตัวเขาเองยังไม่อยากจะเชื่อเลยว่าเขาหลงรักเธอตั้งแต่ตอนไหน จะเป็นเมื่อสี่ปีก่อน หรือเพิ่งรักตอนกลับมาเจอเธออีกครั้ง แต่สิ่งที่มั่นใจคือเขารักเธออย่างไม่มีข้อแม้ หญิงสาวขัดขืนอีกครั้ง น้ำตาที่แค่เอ่อล้นกระบอกตา เริ่มไหลบ่าพร้อมเสียงสะอื้นแผ่วเบา เขาแค่ติดใจเธอ เหมือนผู้ชายที่เห็นผู้หญิงเป็นของเล่น ฉันเป็นคน มีหัวจิตหัวใจ ไม่ใช่ของเล่น ถึงจะได้ยอมให้คุณใช้แก้ขัดคลายเหงา พอเบื่อก็ทิ้งขว้างไม่ใยดี ผมไม่เคยคิดทิ้งคุณ คุณเองต่างหากที่หนีผมไปโดยไม่บอกกล่าว ผมตั้งใจจะดูแลคุณไปตลอดอยู่แล้ว และผมจะทำในสิ่งที่ตั้งใจเอาไว้แต่แรก คุณจะรับผิดชอบฉันยังไง ให้ฉันเป็นนางบำเลอ อีหนู เมียเก็บ จ่ายค่าเลี้ยงดูเป็นรายเดือน พอนึกอยากปลดปล่อยก็มาหา พอเบื่อก็ทิ้งอย่างนั้นใช่ไหม ผมไม่ทำอย่างนั้นหรอกน่ามีนา ผมรู้ว่าคุณไม่ต้องการเงินของผม ทำไมต้องพูดดูถูกตัวเองอย่างนั้น ผมบอกไปแล้วว่าจะแต่งงานกับคุณ ฉันแต่งงานกับคุณไม่ได้ ฉันมีผู้ชายที่ฉันรักอยู่แล้ว ผู้ชายที่เธอรัก มีนาหมายถึงลูกชาย หญิงสาวบอกออกไปเช่นนั้น เนื่องจากพยายามหาวิธีหลีกเลี่ยงเขา ถ้าเขารู้ว่าเธอมีคนรักแล้ว อาจเปลี่ยนใจเลิกตามตอแยเธอก็เป็นได้ คุณต้องเลิกกับเขา และมาแต่งงานกับผม คุณคิดว่าคุณเป็นใคร เจ้าชีวิตฉันอย่างนั้นเหรอ ถึงจะมาสั่งให้ฉันทำตามใจ ฉันไม่มีทางยอมให้คุณมาบงการชีวิตฉันหรอก ผมไม่ได้เป็นเจ้าชีวิตคุณก็จริง แต่ผมเป็นสามีคุณ ตำแหน่งนี้คงไม่ต้องให้สาธยายนะครับ ว่ามีสิทธิ์ทำอะไรได้บ้าง ซึ่งมันมีมากกว่าคนรักของคุณแน่นอน คุณไม่ต้องมาขู่ ฉันไม่มีทางยอมทำแบบนั้นเด็ดขาด อย่ามาทำเป็นสุภาพบุรุษ ด้วยการรับผิดชอบ เพราะมันไม่ได้ทำให้ฉันรู้สึกซาบซึ้งขึ้นมาหรอก ผมไม่ต้องการให้คุณซาบซึ้ง ผมแค่สนองความต้องการของตัวเอง แต่ฉันไม่ยอมสนองความต้องการของคุณแน่ ฉันไม่อยากเสียเวลาพูดกับคนที่พูดไม่รู้เรื่องอย่างคุณ ปล่อย ฉันจะกลับบ้าน ผมไม่เชื่อหรอกว่าคุณมีคนรัก น้องสาวของคุณบอกว่าคุณยังโสด คุณจะเชื่อหรือไม่ก็เรื่องของคุณ การที่ฉันโสดไม่ได้แสดงว่าฉันจะไม่มีคนรักเสียเมื่อไหร่ ฉันรักเขามาก และไม่มีวันจะเลิกรักเขาได้ บอกมา ว่าผู้ชายคนนั้นเป็นใคร ผมจะไปตอกหน้ามันสักหมัด และบอกให้มันรู้ว่าคุณเป็นเมียผม ดูสิว่ามันจะยังหน้าด้านมาชอบเมียชาวบ้านอีกไหม ฉันสาบานได้ว่าคุณต้องเจ็บตัวแน่ ถ้าคุณทำอะไรเขา ดวงตาสีนิลดูแข็งกร้าว คุณรักมันมาก ถึงขนาดออกปากจะทำร้ายผัวตัวเองเชียวนะมีนา ใช่ ฉันรักเขามาก รักมากกว่าตัวของฉันเอง รักมากกว่าทุกอย่างในโลก ทางที่ดี คุณเลิกยุ่งกับฉันเสียที ผมทำอย่างนั้นไม่ได้มีนา ไม่มีผู้ชายคนไหน ยอมให้เมียมีคนอื่นหรอกนะที่รัก เขาปล่อยเธอให้เป็นอิสระ จากนั้นจึงหยัดกายขึ้น หันไปให้ความสนใจหญิงสาว เพื่อช่วยพยุงให้ลุกตาม ทว่าเธอกลับปัดมือเขา ลุกขึ้นเองอย่างเร่งรีบ ชายหนุ่มไม่อยากถือสานัก แม้จะนึกหมั่นเคี้ยวอยู่ในใจ ห่วงเนื้อห่วงตัวดีนัก อีกหน่อยเถอะ ไปบ้านคุณกันเถอะ ก่อนคนอื่นจะสงสัย อีกอย่าง ผมอยากเห็นหน้าผู้ชายคนที่คุณบอกว่ารักมันมากเต็มทน อยากรู้เหมือนกันว่ามันจะหล่อสักแค่ไหน ฉันไม่มีทางให้คุณเจอโนอาแน่ อีกอย่าง ตอนนี้เขาไม่ได้อยู่ที่นี่ ชื่อโนอาอย่างนั้นเหรอ แสดงว่าเป็นชาวต่างชาติเหมือนผมละสิ มีนาเผลอเอ่ยชื่อลูกชายให้เขารู้ แต่เมื่อนึกขึ้นได้ว่าเธอไม่ควรเอ่ยถึงโนอาให้เขาสงสัย ที่สำคัญเขาจะไม่มีวันได้เจอโนอาแม้แต่หนเดียว เขาจะเป็นใครชื่ออะไรไม่เกี่ยวกับคุณ เธอสะบัดเสียงสูง ผมไม่ได้อยากยุ่งเกี่ยวกับไอ้หมอนั่นนักหรอก ถ้ามันไม่เผอิญเสนอหน้ามาวอแวกับเมียผม ตอนที่ผมไม่อยู่ ถ้าคุณเหงา อยากมีใครสักคนช่วยคลายเหงา ผมไม่ถือสา แต่ตอนนี้ผมกลับมาแล้ว ฉะนั้นคุณไม่มีสิทธิ์ไปยุ่งเกี่ยวกับใครอีก มีนาสุดจะทนกับการถูกเหยียดหยาม แต่เบื่อต่อล้อต่อเถียง จึงเดินหนีเสียดื้อๆไม่อยากเห็นหน้า ไม่อยากยุ่งเกี่ยวด้วย แต่เขายังเดินตามอย่างไม่ลดละ จึงหันไปออกปากไล่ แต่เขาตามมาจนทัน และฉุดมือเธอเอาไว้ นี่คุณ เลิกยุ่งกับฉันเสียทีเถอะ ฉันต้องรีบกลับบ้าน ผมแค่จะบอกว่า เราคงไปด้วยกันครับ เอาเป็นว่า ผมเป็นคนปั่นจักรยาน ส่วนคุณเป็นคนซ้อนท้ายดีไหมครับ ดูโรแมนติกไม่น้อยเลย ริมฝีปากได้รูปเปิดยิ้มกว้าง มีนาหลีกเลี่ยงการปะทะคารมกับคนดื้อแพ่ง จำยอมทำตามที่นิโคลัสต้องการ ก่อนที่เขาจะเปลี่ยนใจไม่ยอมให้เธอกลับบ้าน แต่อาจทำอย่างอื่นตรงทุ่งหญ้าแทน ดวงตาสีนิลมองแผ่นหลังกว้าง ของคนที่ปั่นจักรยานไปพร้อมผิวปากอย่างอารมณ์ดี สายลมเย็นพัดเอื่อยปะทะผิวหน้า จมูกได้กลิ่นหอมอ่อนๆจากตัวเขา เขาช่างเป็นบุรุษที่มีแรงดึงดูดสูง เพียงแค่ร่างกายอยู่ใกล้กัน หญิงสาวก็รู้สึกคลั่นเนื้อคลั่นตัวราวไข้สุม เกลียดตัวเองเหลือเกินที่เป็นเช่นนั้น เธอเกาะที่เบาะไม่ต้องการให้ความใกล้ชิดมาทำให้หัวใจปั่นป่วน จึงถูกเขาออกคำสั่ง เกาะผมไว้แน่นๆนะครับ เขาจับมือเธอมาโอบเอวทั้งสองข้าง เขาหันหน้ามาถามเธอทุกครั้งที่เจอทางแยกข้างหน้า ว่าจะให้เลี้ยวซ้ายหรือเลี้ยวขวา พร้อมยิ้มกว้าง ราวกับประกาศให้รู้ว่าเป็นผู้ชนะ อันที่จริงมันก็ใช่ มีนาแพ้ทางผู้ชายคนนี้ เธอแพ้ให้กับสัมผัสอันนุ่มนวลของเขา แพ้อำนาจแห่งบุรุษเพศ ยามที่ดวงตาสีฟ้าอ่อนคู่นั้นมองชิดใกล้ จังหวะการเต้นของหัวใจก็สั่นระรัวราวกลองลบ แม้ว่าเขาจะดูดุดัน แข็งกร้าวชอบออกคำสั่ง ทว่ามีความอบอุ่นอยู่ในที จนเธอเผลอไผลโอนอ่อนกับเขามาแล้ว จักรยานคันสีชมพู ปั่นไปตามเส้นทางเล็กๆ ซึ่งเป็นถนนที่ใช้เป็นทางลัดไปสู่ไร่ชา สองฝั่งถนนเป็นไร่ชาสีเขียวที่ไร้เขตแดน ปลูกเป็นแถวยาวสลับเป็นขั้นบันได ชายหนุ่มไม่มีทีท่าจะรีบร้อนไปให้ถึงจุดหมาย เขาปั่นจักรยานไปเรื่อยๆอย่างเชื่องช้า ชมความงามของทิวทัศน์สองข้างทางอย่างใจเย็น ต่างกับอีกคนที่กำลังร้อนใจ คิดหาวิธีว่าจะหาทางออกอย่างไร ไม่ให้เขาเจอลูกชายของเธอ จวบจนกระทั่ง มองเห็นบ้านเรือนไทยทางภาคเหนือ เด่นสง่าอยู่เบื้องหน้า มีนาคิดวิธีเพื่อหลีกเลี่ยงไม่ให้นิโคลัสเจอโนอา จึงบอกให้เขาปั่นไปอีกทาง คุณอ้อมไปด้านหลังแล้วกัน ฉันเลี้ยงหมาตัวใหญ่เอาไว้ ตอนนี้มันคงอยู่หน้าบ้าน อีกอย่างมันห่วงเจ้าของ ฉันกลัวว่าจะจับมันไม่อยู่ เวลาเจอคนแปลกหน้า หมามันมีสัญชาตญาณครับ มันคงไม่กัดสามีเจ้าของหรอก คุณพูดกับมันรู้เรื่องหรือไง ถึงได้คิดแทนหมาว่ามันจะรู้ว่าคุณเป็นใคร นิโคลัสไม่ต้องการเถียงเจ้าบ้าน จึงทำตามที่มีนาแนะนำ เขาปั่นจักรยานอ้อมไปทางด้านหลัง จอดมันเมื่อมาถึงประตูไม้ทาสีน้ำตาลดำ รั้วบ้านปลูกต้นไม้สีเขียว ตัดแต่งให้ได้ระดับความสูงเท่ากันเป็นแนวยาว ช่อดอกสีขาวเล็กๆของมัน ส่งกลิ่นหอมอ่อน ร่างเล็กลงจากเบาะ จากนั้นจึงก้าวไปยืนตรงหน้าประตู เธอหยิบกุญแจในกระเป๋า ไขกุญแจประตูรั้วที่คล้องโซ่ล็อกไว้ ประตูรั้วไม้เปิดกว้าง และเห็นบริเวณบ้านเต็มไปด้วยต้นไม้ร่มรื่น เจ้าบ้านหันหน้ามาทางนิโคลัส เรียกแขกเข้าบ้านอย่างเสียไม่ได้ คุณจะเข้าไปข้างใน หรือว่าจะยืนอยู่ตรงนี้คะ เข้าไปสิครับ ถึงเจ้าของบ้านจะปล่อยหมามาไล่ ยังไงผมก็จะเข้าไปอยู่ดี ฉันไม่คิดชั่วร้ายแบบนั้นหรอกค่ะ ถ้าจะไล่ก็จะไล่ตรงๆ ไม่ใช่หมามาเป็นเครื่องมือ ตกลงบ้านหลังนี้ เจ้าของบ้านหรือหมาดุกว่ากันครับ คุณกำลังจะบอกว่าฉันดุเหมือนหมาเหรอ ผู้ชายปากจัด เธอว่าก่อนจะเดินสะบัดหน้าเข้าไปด้านใน คนที่จูงจักรยานเลยต้องเร่งฝีเท้าตามไป คุณต้องรอฉันที่สวนหลังบ้านนี่แหละ เดี๋ยวฉันจะไปตามคุณอิสรากับนิชามาอยู่เป็นเพื่อน มีนาชี้ไปตรงซุ้มต้นเฟื่องฟ้า ที่ออกดอกบานสะพรั่ง หลากหลายสีสัน ใต้ซุ้มมีเก้าอี้ทำมาจากไม้สักตัวใหญ่ ทาสีน้ำตาลแดงตั้งอยู่ ทำไมให้ผมรอตรงนี้ล่ะครับ หรือคุณกลัวว่าผมจะไปเจอใครในบ้าน ฉันไม่ได้แอบซ่อนใคร เพียงแต่เห็นว่าตรงนี้อากาศดี ผมจะรอคุณอยู่ตรงนี้ อย่าให้ผมรอนานนะครับ ฉันคงไม่ปล่อยให้คุณรอเป็นชาติหรอกค่ะ ผมรอได้ ไหนๆอุตส่าห์หนีตามคุณมาถึงนี่แล้วนี่นา มีนาเดินไปจากตรงนั้น ก่อนจะระงับความโกรธไม่ไหวพานทะเลาะกับเขา เมื่อเข้าไปในบ้าน แม่บ้านรายงานว่า นิชาพาอิสราออกไปเดินเล่นใกล้ๆแถวนี้ ส่วนลูกชายของเธอกำลังหลับอยู่บนห้อง เพราะตอนบ่ายมัวแต่เล่นเพลินจนไม่ยอมนอนกลางวัน จึงมาหลับเอาจนป่านนี้ มีนา รู้สึกโล่งใจ ราวยกภูเขาออกจากอก ก่อนหน้านั้นก็กลัวว่าอิสราจะมาเห็นโนอาเข้า แล้วสอบถามจากนิชา หากเป็นเช่นนั้น เรื่องที่เธอมีลูกคงรู้ถึงหูของนิโคลัส การที่เธอพยายามหลีกเลี่ยงการตามตื้อ การขอแต่งงานของเขาคงเป็นไปได้ยาก หากเขาเห็นหน้าลูกชายเธอ เขาต้องสงสัยแน่ว่าใครเป็นพ่อของโนอา เธอรีบขึ้นไปบนห้องนอนของลูก กำชับพี่เลี้ยงเด็ก ห้ามพาโนอาลงมาข้างล่างจนกว่าแขกจะกลับเสียก่อน ห้องนอนของลูกชาย อากาศเย็นสบายโดยไม่ต้องเปิดเครื่องปรับอากาศ ร่างอ้วนจ้ำม่ำหลับพริ้มอย่างมีความสุขอยู่กลางเตียงอบอุ่น มีนาหย่อนกายลงบนเตียงข้างลูก มือบางลูบศีรษะเล็กอย่างทนุถนอม ก่อนก้มลงหอมแก้มป่องของลูกน้อยอย่างแสนรัก นิ้วเรียว เกลี่ยไรผมสีน้ำตาลอ่อนแผ่วเบา รู้สึกสะท้อนใจจนแทบกลั้นน้ำตาเอาไว้ไม่อยู่ โนอาหน้าเหมือนพ่อมาก คิ้วที่เข้มพาดเหนือดวงตาสีฟ้า จมูกโด่งเป็นสันเหมือนผู้เป็นพ่อไม่ผิดเพี้ยน ยังจะริมฝีปากสีแดงสดนั่นอีก มีนา ผินหน้าหนีไปจากใบหน้าจิ้มลิ้ม รู้สึกเหมือนตัวเองเป็นแม่ใจร้าย ที่ไม่ยอมให้ลูกชายได้พบพ่อ แม้เขาจะอยู่ใกล้กับโนอาเพียงไม่กี่เมตร กระบอกตาของเธอเริ่มร้อน ก้อนน้ำตาจะไหลออกมาอย่างกลั้นไม่อยู่ สงสารลูกน้อยจับใจ โนอาไม่เคยได้เจอหน้าพ่อตั้งแต่ลืมตาดูโลก ทุกครั้งที่ลูกชายถามถึงพ่อตามประสาเด็ก เวลาเห็นเพื่อนๆมีพ่อไปส่งที่โรงเรียน เธอบอกลูกชายเรื่องพ่อว่า พ่อของโนอาต้องไปทำงานที่อยู่ไกลๆ และเมื่อไหร่ที่โนอานึกขึ้นได้ เด็กน้อยก็จะถามซ้ำว่าเมื่อไหร่พ่อของเขาจะกลับจากทำงานเสียที ยิ่งโตขึ้น ลูกชายของเธอยิ่งตั้งคำถามนี้บ่อยครั้ง ความสงสารลูกทำให้มีนา แทบอยากลงไปตามผู้ชายที่นั่งอยู่ด้านล่าง ให้ขึ้นมาหาลูกน้อย และบอกความจริงทั้งหมดกับเขาว่า คืนนั้นเมื่อสี่ปีก่อน นิโคลัสได้ฝากเลือดเนื้อเชื้อไขของเขาไว้ในกายเธอ ทว่าก็ทำเพียงได้แค่คิด จบไปแล้วนะคะสำหรับคลิปเสียงตอนที่ห้า ผู้เขียนขอแจ้งให้ทราบเกี่ยวกับเนื้อหาในนิยายเรื่องนี้สำหรับท่านที่โหลดอ่านในรูปแบบอีบุ๊กแล้วว่า แต่ละตอนในนิยายเสียงกับอีบุ๊กจะไม่เหมือนกันค่ะ เพราะในคลิปเสียงผู้เขียนต้องตัดฉากที่ไม่เหมาะสมออกทั้งหมด เปลี่ยนบางคำเพื่อให้สามารถอ่านลงช่องได้ แต่เส้นเรื่องยังเหมือนเดิมนะคะ ขอบคุณที่ติดตามฟังนิยาย ช่องบ้านนิยายศรีมาลา เจอกันตอนต่อไปในคลิปหน้านะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ